วันนี้มีพามาดูยาริสเข้าใหม่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวยาริสเอทีฟนะคะพี่ใครกำลังมองหายาริสเอทีฟนะคะงบไม่เกิน 400,000 อยู่มาทางนี้เลยค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะ ผ่านประวัติมาแล้วเรียบร้อยนะคะกับไทยพัฒน์นะคะพี่ตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วทั้งหมด 274 จุดนะคะใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่ 0845145493 นะคะถ้าอยากดูภายในอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปไหนนะคะพี่เดี๋ยวหยุดดูคลิปนี้ก่อนงั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มี่พามาดูยาริสเอทีฟค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ค่ะพี่ปรับสภาพอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ บอกได้เลยค่ะพี่ตัวรถประวัติศูนย์นะคะแล้วก็ผ่านมาตรฐานของไทยพัฒน์มาเรียบร้อยแล้วนะคะใครสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0845145493 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับตัวด้านหน้ารถนะคะพี่คันนี้ด้านหน้าจะได้มาเป็นไฟ LED แบบนี้เลยนะคะได้มาไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ด้านหน้านะคะตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูที่ตัวล้อแม็กกับตัวยางกันดีกว่า นะคะสำหรับตัวล้อแม็กนะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีกินเนินไม่มีขึ้นเนินค่ะพี่ ตัวล้อแม็กใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะตอนนี้นะคะตัวยางนะคะได้มาเป็นปี 2022 นะคะพี่ใครสนใจนะคะติดต่อมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางนะคะพี่มี่ใช้มาตรฐานของไทยพัฒน์นะคะก่อนจะปล่อยส่งรถนะคะหรือส่งตรวจรถนะพี่อันนี้ก็คือต้องผ่านมาตรฐานของไทยพัฒน์ก่อนนะเดี๋ยวพี่ๆไทยพัฒน์เขาจะมาเช็คให้นะคะพี่เรื่องยาง ต่อมานะคะเรื่องตัวโช้คค่ะพี่ตัวโช้คให้ดูใกล้ๆชัดเจนแบบนี้เลยนะคะว่าตัวโช้คเดิมๆนะคะไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนนะคะโช้คเดิมๆเลย บอกได้เลยนะคะพี่เรื่องตัวรถเดิมๆแน่นอนออกมาจากศูนย์สภาพไหนมาแบบนั้นเลยนะคะบอกได้เลยตัวรถนะคะพี่ไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไม้ไม่มีแน่นอนนะคะซึ่งกระจกนะคะทุกบานเป็นของโตโยต้าแท้แบบนี้เลย นะคะแล้วก็ตัวคิ้วกันสาดนะคะพี่มีให้ครบทั้ง4ฝั่งคิ้วกันสาดเดิมๆแบบนี้เลย นะคิ้วกันสาดเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ยาริสเอทีฟมีให้นะคะ คิ้วกันสาดไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยเห็นไหมสีเดียวกับเคสมี่เลย นะตัวรถสีเดียวกับเคสมี่เลย ต่อมานะคะดูที่หัวน็อตกันค่ะพี่สำหรับหัวน็อตนะคะเดิมๆไม่มีการขันไม่มีการไขนะคะทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลยนะคะอันนี้ให้ดูตัวด้านบนก่อนแล้วก็อันนี้ตัวด้านล่างนะคะแล้วก็ตัวรถนะคะได้มาเป็นปี 2019 แบบนี้เลย นะคะตัวรถเป็นปี 2019 นะคะพี่แผ่นเพจมีให้เห็นด้านข้าง แผ่นเพจมีให้เห็นด้านข้างนะคะพี่แล้วก็สำหรับด้านในคันนี้นะคะได้มาเป็นตัวเบาะสีดำนะคะตัดกับสีฟ้าแบบนี้นะคะตัวเบาะไม่ต้องกังวลนะพี่นะคะตัวได้ก็ได้เป็นสีน้ำเงินนะคะตัวเบาะไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวตัวเบาะนะคะมีจะมีทำสปาตัวเบาะให้นะคะบอกได้เลยนะพี่ตัวเบาะได้ไปแบบใหม่ๆเลยนะตัวเบาะใหม่เอี่ยมแน่นอนนะพี่นะรับประกันได้เลยนะคะแล้วตัวเบาะเดิมๆไม่มีขาดไม่มีลุยนะคะ ตัวคอนโซลนะคะตัวนี้จะตัดด้วยสีเทาดำ นะคะตัวคอนโซลตัดด้วยสีเทาดำพี่ด้านข้างตรงนี้นะคะจะได้มาเป็นผ้า ตรงนี้ได้มาเป็นผ้านะคะที่วางแก้วมีให้ด้านข้างเรียบร้อย ที่วางแก้วมีให้ลำโพงมีให้นะคะ มาดูที่ด้านหลังรถให้ดูกระจกของโตโยต้าก่อนนะคะกระจกของโตโยต้าแท้ทุกบานค่ะพี่รับประกันได้เลย นะคะด้านหลังเบาะผ้านะคะไม่มีขาดไม่มีลุ่ยเบาะเดิมๆเลย นะกระเป๋าจิงโจ้มีให้เรียบร้อยนะคะช่องนี้เลยพี่นะที่รองนะคะเจ้าของเก่ามีมาให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้นะคะจะได้มาเป็นพลาสติกแบบนี้เลยพี่ มาดูที่ด้านหลังกันนะคะแวะดูกระจกก่อน นะคะกระจกของโตโยต้าแบบนี้เลยด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์ให้2จุดเรียบร้อยนะคะพี่โลโก้ยาริสเอทีฟนะคะเป็นตัว E นี่นะคะโลโก้ตัว E มีให้เรียบร้อย เดี๋ยวมีเปิดฝาท้ายให้ เดี๋ยวให้ดูด้านท้าย เดี๋ยวเปิดหน้าเครื่องให้ดูด้วยนะคะดูทุกซอกทุกมุมกันไปเลย เปิดด้านท้ายรถสักครู่หนึ่ง นะคะเดี๋ยวแง้มให้ดูหัวน็อตก่อนพี่นะคะหัวน็อตเดิมๆนะคะทั้งตัวด้านบน นะแล้วตัวด้านล่างเลยหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะทั้งสองฝั่งเดี๋ยวอีกฝั่งนึงมีเอาให้ดูเหมือนกัน นะคะเดิมๆแบบนี้เลยทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะตัวรูกลมที่ฝากระโปรงมีให้เห็นแบบนี้เลยพี่ นะคะด้านหลังกว้างพอสมควรนะแผ่นรองมีให้แล้วนะคะเป็นแผ่นรองพลาสติกนะคะแล้วก็เป็นแผ่นผ้าแล้วก็เป็นแผ่นไม้นะคะด้านหลังนะคะได้มาเป็นชุดลมยางแบบนี้เลย นะคะด้านหลังได้มาเป็นชุดลมยางแบบนี้เลยค่ะพี่ เดี๋ยวมาดูที่ตัวหน้าเครื่องกันนะคะ ตัวหน้าเครื่องเดี๋ยวมีให้ดูหัวน็อตนะคะดูคลิปนี้พี่ๆได้ดูทั้งตัวหัวน็อตเดิมๆนะคะแล้วก็ได้ดู รถจมน้ำด้วยเดี๋ยววันนี้มี่จะพามา ดูนะคะว่าวิธีดูรถจมน้ำง่ายๆดูยังไง นะคะวิธีดูง่ายๆดูยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเดี๋ยวขอเริ่มที่จากตัวหน้ารถก่อนเลยนะคะตัวหน้ารถนะคะหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างนะคะ หัวน็อตด้านข้างแก้มนะคะมีให้เห็นแบบนี้เลย ทั้งสองฝั่ง นะคะมีให้เห็นแบบนี้เลยหัวน็อตเดิมๆนะเม็ดอาร์ข้างถังมีให้เห็นนะคะพี่ เม็ดอาร์ข้างถังมีให้เห็นน็อตด้านข้างแก้มมีให้เห็น นะคะต่อมาพี่เป็นโลโก้โตโยต้าเป็นตัวตาปั๊มนะคะของตัวหน้าฝากระโปรง นะตรงนี้มี่ก็มีให้เห็นนะคะรูกลมที่ฝากระโปรงก็มี นะรูกลมที่ฝากระโปรงก็มีเห็นชัดๆเลยนะคะสำหรับตัวแบตเตอรี่นะคะแบตไม่ดีนะคะแบตเสื่อมสภาพแล้วแบตบวมนะคะมีเปลี่ยนให้นะพี่มี่ใช้มาตรฐานของไทยพัฒน์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางช่วงล่างตั้งศูนย์นะคะถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะมีใช้มาตรฐานของไทยพัฒน์เลยนะคะพี่ๆไม่ต้องกังวล ต่อมานะคะตัว เครื่องนะคะพี่เดิมๆเลยเดี๋ยวตัวเครื่องมี่ก็มีเช็คให้อะไรให้ทุกอย่าง นะคะให้ดู แบบอย่างนี้เลยนะคะสำหรับตัวด้านใต้นะคะพี่ให้ดูได้เลยไม่มีน้ำมันเครื่องซึมไม่มีน้ำมันเครื่องไหลนะคะเดิมๆเลย เดิมๆเลยเดี๋ยวพวกสายพานแล้วพวกนี้มีจะมีเช็คให้นะคะเช็ครถทั้งหมด274จุดนะคะ274จุดเลยนะพี่นะ เดี๋ยวไปดูหัวน็อตฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่า สำหรับหัวน็อตฝั่งคนขับนะคะพี่ ทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลยเดิมๆนะคะไม่มีการขันไม่มีการไข เดิมๆไม่มีการขันไม่มีการไขทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่าง นะถ้าตัวนี้จะใช้เป็นคนไขแต่ถ้าจะเป็นตัวด้านในค่ะ ตัวนี้เลย จะใช้เป็นคนไขนะคะ แล้วก็ ชุดลมยางนะคะ แผ่นลมยางไม่ใช่ชุดลมยาง แผ่นลมยางนะคะ ความดันลมยางนะคะ มีให้เห็นแบบนี้เลย ขนาดยาง 185/60 R15 นะคะ สำหรับตัวแป้นเบรกกับแป้นคันเร่งเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ วิธีดูรถจมน้ำนะพี่ดูที่แป้นเบรกกับแป้นคันเร่งเลยนะคะ สังเกตตรงนี้ สังเกตตรงนี้เลยนะคะ สมมุติว่าตัวแป้นเบรกกับแป้นคันเร่งเนี่ย มีสนิมนะคะ แปลว่า ตัวรถนะคะ จมน้ำมาแน่นอน ตัวรถจมน้ำมาแน่นอนนะพี่นะ เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันเลย นะคะมีขออนุญาตถอยเบาะนะคะ เดี๋ยวจะปรับตัวเบาะให้พี่ๆเห็นมุมรถ ชัดๆนะคะอันนี้มี่ใช้เลนส์กล้อง 0.5 นะคะ เดี๋ยวมี่สตาร์ทรถให้ดู สตาร์ททีเดียวติดเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะพี่นี่ นะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรให้เรียบร้อยนะคะพี่แล้วก็ ขออภัยค่ะพี่ๆพอดีเมื่อกี้สายเข้านะคะสำหรับตัวหน้าจอนะคะได้เป็นหน้าจอตัววิทยุแบบนี้เลยค่ะพี่แล้วก็ได้มาเป็น Air Auto แบบนี้เลยนะคะ เกียร์นะคะได้มาเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะสำหรับตัวเกียร์เข้าได้ลื่นๆแบบนี้เลยต้องขออภัยที่ถอดรองเท้านะคะพี่มีเหยียบไม่ถนัด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆ นานาที่อยู่ในนี้นะคะ พี่ในนี้ก็จะมี อันนี้จะเป็นเลข เดี๋ยวนะอ๋อรายการจดทะเบียนนะคะ รายการจดทะเบียนอยู่ในนี้ นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เขาแถมมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว คู่มือการใช้งานรถนะคะ หรือว่าจะเป็นพวก ABS นะคะถุงลมนิรภัยอะไรต่างๆ นานานะคะอันนี้ก็คือที่เขาแถมมามีให้หมดเลยนะคะพี่ๆแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ ไม่มีหลุดไม่มีขาดนะคะพวงมาลัยเดิมๆนะคะ พี่ใหม่ ๆ แบบนี้เลย นะเดี๋ยวมี่ให้ดูตัวนี้พี่ตัวเลขไมล์นะคะ ให้ดูเลขไมล์ตัวจริงของรถเลย นะคะสำหรับตัวรถนะคะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 118,047 โลนะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Yaris นะคะมีให้ดูใบสคบเลย นะคะเป็นตัว Yaris ATIV 1.2e ค่ะพี่ราคาอยู่ที่ 319,000 นะคะตัวรถเป็นปี 2019 ค่ะเลขไมล์เพียงแค่ให้ดูเลขไมล์ตัวจริง 118,000 นะคะ 47 โลเท่านั้นนะคะพี่ใครสนใจเป็นยาริสเอทีฟ 1.2e คันนี้นะคะ สามารถ inbox เข้าหามี่ได้เลยนะคะ 084 514 5493 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะมี่ขออนุญาตลาพี่ๆเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูคลิปหน้าว่ามี่จะเอารถคันไหนมาให้ดูค่ะ